ใครที่จะมา ทำ รถวันอาทิตย์ก็โทรสอบถามกันเข้ามาก่อนนะครับ วันอาทิตย์จันทร์ถึงเสาร์ผมทำงานอยู่ที่อู่นะครับ ผมทำงานอยู่ที่อู่ก็โทรนัดกันล่วงหน้ากันสักนิดนึง ปรึกษากันก่อนก่อนที่จะเข้ามา ก่อนที่ จะทำอะไรขอปรึกษากันนิดนึง เพราะวันอาทิตย์ผม ติดลูกค้าทุกอาทิตย์นะครับ ทำอาการของรถทำเยอะเยอะเยอะมากทำตั้งแต่แอร์รอบเดินเบา ติดปุ่ม boost start หรืออื่นๆนะครับเช็คอาการรถ อย่างที่บอกนะครับใครจะมาทำอะไรก็โทรนัดกันล่วงหน้าสอบถามกันเข้ามาก่อน ช่างจะได้นัด กันถูกว่าลูกค้าเจ้านี้เข้ามากี่โมงลูกค้าเจ้านี้จะเสร็จกี่โมง นะครับมานัดกันล่วงหน้าไว้ก่อน วันนี้วันเสาร์ ก็จันทร์ถึงเสาร์นี่ลูกค้าโทรมาเกือบ ตลอดครับนับกันไม่ถ้วน ถ้าจะให้ลูกค้ามา ทุกคนทุกอาการนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับแต่ก็ต้องคุยกับลูกค้าก่อนว่าทำอะไร อาการแบบไหนลูกค้าจองคิวไว้วันไหนอะไรอย่างนี้บางอาทิตย์ผมก็ลืมนะครับ ลืมนัดลูกค้าว่า ให้ลูกค้าคนนี้มาอาทิตย์นี้ก็ บางทีลูกค้าบางคนก็เข้ามาก่อน ก็ดีครับก็เอาให้ดีก็โทรนัดก็ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนานจะได้ไม่ต้องเสียอารมณ์บรรยากาศที่บ้านผมก็ ร้อนด้วย อันนี้อยู่ที่อู่นะครับ จันทร์ถึงเสาร์ก็ทำงานมีงานประจำอยู่วันอาทิตย์ก็รับจ็อบกันไป ทำเล่นๆปกติก็ไม่ได้เที่ยวไปไหนอยู่แล้ว โอเคครับ